สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สาวสองพาเลาะค่ะพี่น้อง เลาะมาทางอำเภอกันทรารมย์ค่ะพี่น้องบ่ไกลบ่ไกล เรามาเบิงสวนอ้ายซ้ายค่ะ สวนพริก พิกัดก็ตั้งอยู่ บ้านอาไร่ค่ะพี่น้อง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
อาบน้ำให้อยู่
สวนพริกค่ะพี่น้อง พามาเลาะสวนบักพริกเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไกล เอาแบบ พามาเลาะแบบร้อนๆค่ะฮ้อนๆแสบๆเลยล่ะค่ะบ่มีหยังหลาย นั่นก็คือสวนพริกค่ะพี่น้อง พริกงามหลายพี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักงามแน่ งามคือเจ้าของสวนบ่จักคือ เจ้าของสวนสุดหล่อสุดสวยค่ะ เจ้าของสวน
เดี๋ยวไปเบิด
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ สามโมงสี่โมงจ้ะพี่น้อง อากาศที่ เย็นๆแน่ร้อนแน่ผสมผสานกัน เจ้าของสวนเพิ่นลนเล่นน้ำแต่เด้อพุ่นครับพี่น้องพุ่น
บ่มีแต่สบู่เนาะ
ลักมาเลยค่ะลักมาถ่าย บ่ได้บอกเพิ่นได้ค่ะมาแบบจู่โจมค่ะพี่น้อง
ปุ่นเฝ้าเอิ้นนี่ปุ่น แยะ ปุ่นบ่ นี่ปัจจุบันกับผู้ว่ามาหาเบิ่ง
กับสวนพริกที่อลังการมากค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยพริกเด้อค่ะ ให้เบิ่งค่ะ ดกแห้งจ้า ดกอีหลีอะ เก็บไปแล้วค่ะงวดหนึ่ง พริกปลูกได้จักเดือนละอ้าย
เกียดกลัวจ้า สอง
อ๋อ
ที่ข่าวสองละจ้า
เพิ่นบอกว่าพริกนี่ได้เดือนหนึ่งสิเข้าสองเดือนแล้วครับพี่น้อง เบิดจากไร่จากนาค่ะบ่มีหยังเฮ็ดก็นี่ล่ะค่ะ
สิอยากงามกว่านี้ดอกว่าซั่นนั่นแต่ละมื้ออันไปหาแต่ผู้บ่าว
อาชีพเสริมค่ะพี่น้องเป็นอาชีพเสริม จากการที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วค่ะบ่มีหยังเฮ็ดค่ะก็ต้องปลูกพริกค่ะพี่น้องเป็นอาชีพเกษตรยุคใหม่ค่ะ กิโลจักบาทแล้วอ้ายช่วงนี้
หาค่ะ
กิโลละสิบห้าบาทนะคะ
แห้งบอกเพิ่นแหน่ บักพริกถึงแห้งสิเพียของหวานกินแน่ว่าซั่น
เพิ่นบอกว่าบักพริกนี่
บักพริกถึงแห้งสิเพียของหวานแน่
ถูกแฮงค่ะตอนนี้สิบห้าบาทค่ะช่วงแรกๆก็อยู่ประมาณกิโลสามสิบสี่สิบค่ะพี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้ลดลงมาสิบห้าบาทจากกิโลหนึ่งกิโลนะคะ
สิไปของหวานกินแน่ว่าซั่น
เจ้าของสวนว่า มันถืกแฮงหลายเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดของหวานกินแหน่เนาะเฮ็ดของหวานบักพริกค่ะ เว้ามาก็ตลกจ้ะ เจ้าของสวนเพิ่นก็คนตลกแหน่เด้อจ้านี่
คนบ่พอบาทบอกแม่
คนบ่พอบาทเพิ่นว่า เฮ็ดไปนำหัวไปนำค่ะ
หัวละเนาะมี
อืม
มีมีกี่บาทมีคนสวยมามาเยี่ยมชมกับหัวละเนาะ
เบิ่งท่าเพิ่นรดน้ำก็ได้ค่ะพี่น้อง บักพริกเพิ่นก็เลยงามงามคือคนรด มากินข้าวนอกบ้านค่ะและถือโอกาสถ่ายทำไปนำค่ะพี่น้องมื้อนี้ กับพริก ที่สวยงามค่ะสวนที่เลิศ บ่ได้สอกันดอกค่ะพี่น้องเพราะเจ้าของสวนเพิ่นรดสวนอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้สอบ่ได้ถามเด้อ เอาไว้คลิปหน้าค่ะพี่น้องสิมาถามแบบ ให้จุใจไปเลยค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะกับพริกพริกคือบ่ตายพริกคือบ่แห้งบ่เหี่ยวคือบ่มีเพลี้ยบ่มีภัยค่ะพี่น้อง
แหวง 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 อัน อันสุดสุดน่าสิมาถามมันจะได้บักทีคนที่จะบ่หน่วยคือหมู่เลย
บักพริกเพิ่นก็สิหน่วยบ่คือหมู่ดอกค่ะพี่น้อง บักพริกเพิ่นสิหน่วยนี่บ่คือหมู่เด้อค่ะหน่วยแตกต่างจากสวนอื่นเด้อค่ะ ก็เลยว่าเอาไว้คลิปหน้าค่ะเพราะว่าสิได้สาวสองได้มาสอบถามใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นรดสวนบ่มีเวลาได้สอบถามค่ะ
มีเวลาเบิ่งว่าซั่น
เอาไว้คลิปหน้า อี พี สองเด้อค่ะพี่น้องจะคอยมาพ้อกันใหม่ค่ะ